ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆถมแล้วนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่10ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลหลักชัยอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับของเราติดถนนใหญ่นะครับเหมาะทำธุรกิจนะครับ ถนนด้านหน้านะครับเป็นถนนใหญ่เส้น340นะครับการเดินทางง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับของเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ เนี่ยครับถนนด้านหน้านะครับเป็นถนนใหญ่เส้น340นะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปถึงตัวอำเภอลาดบัวหลวงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลกับอีก200เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะพาเด็กๆนะครับไปไหว้พระนะครับที่วัดไผ่ลงวัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณ13กิโลนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่41กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่42กิโลนะครับถือว่าเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับครับที่รถวิ่งไปนะครับทางนี้จะไปทางกรุงเทพนะครับไปบางบัวทองบางใหญ่นะครับแต่ถ้าเราจะไปทางอีสานนะครับไปสุพรรณบุรีนะครับต้องไปฝั่งโน้นนะครับเนี่ยครับที่รถวิ่งไปเนี่ยครับ เนี่ยครับถนนด้านหน้าที่ดินของเรานะครับถนนค่อนข้างดีเลยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่จะทำธุรกิจนะครับแปลงนี้ถือว่าเนื้อที่กำลังพอใช้เลยนะครับ นี่ครับทางเข้าไปแปลงที่ดินของเรานะครับทางเจ้าของเขาก็วางท่อนะครับถมดินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับ นะครับเราวางท่อเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะวิ่งเข้าไปที่ดินของเราได้อย่างสบายๆเลยนะครับเนี่ยครับจะทำธุรกิจนะครับหน้าที่ดินของเราก็ค่อนข้าง กว้างสวยด้วยนะครับอ่ะครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นะครับพอเราเข้ามานี่นะครับ ก็มาถึงที่ดินของเรานะครับของเราทำทางเข้าเรียบร้อยนะครับวางท่อถมดินแล้วนะครับพอเราเข้ามานะครับของเราจะเป็นพื้นที่ถมแล้วนะครับเป็นพื้นที่พร้อมใช้เลยนะครับถมมาค่อนข้างหลายปีแล้วนะครับและถมแน่นด้วยนะครับ ครับผมพาไปดูแนวเขตของเรานะครับ ครับนี่นะครับเสาเขตของเรานะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะนี่ครับ นี่นะครับถ้าเรามองไปนี่นะครับเราจะเห็นเสาเขตเราอยู่นะนี่ครับนี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ นี่ครับของเรา ลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ200เมตรนะครับด้านนี้นะครับนะครับของเราจะตรงไปตามแนวชายขอบที่เราเห็นอยู่นะครับฝั่งที่เป็นหญ้าแห้งๆเนี่ยครับนี่คือเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับของเราคือจะเป็นตามแนวชายขอบที่เราเห็นหญ้าเขียวอยู่นะครับนะครับจะมีความต่างอยู่นะครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ประมาณ200เมตรนะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นที่ดินของเรานะครับ ครับหน้ากว้างนะครับ จากตรงเสาเขตเรานะครับที่ผมให้ดูตรงนี้ครับนะครับของเราไปนู่นเลยนะครับฟื้อไปนู่นนะครับ ครับผมย้อนกลับนิดนึงนะครับนะครับเนี่ยครับถ้าเรามองไปตรงนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมอยู่ด้านโน้นนะครับ เนี่ยครับจากตัวนี้นะครับ เราผมหมุนตัวนะครับนะครับหมุนตัวมานี่นะครับนี่คือด้านหน้านะครับ ครับแล้วก็ไป ถึงแนวเขตของเรา ด้านแถบโน้นนะครับ ครับของเราด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ70เมตรนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับหน้ากว้าง70นะครับแล้วก็ความลึกนะครับ ด้านขวานะครับอยู่ที่200นะครับเนี่ยครับมานี่เลยนะครับที่ดินของเรานะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับที่ดินถมแล้วนะครับติดถนนใหญ่นะครับเจ้าของขายอยู่ที่27ล้านนะครับ แปลงนี้นะครับผมเคยรีวิวแล้วนะครับ รอบนั้นเจ้าของขายอยู่ที่30ล้านนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าของก็ปรับราคาลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วของเราติดถนนใหญ่นะครับเนื้อที่ไม่มากเกินไปนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับอยู่ที่27ล้านนะครับของเราก็ยัง ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาก็ลดลงมาให้แล้วนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับที่ดินถมแล้วพร้อมใช้เลยนะครับ การเดินทางง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับ หน้ากว้างใช้ได้เลยนะครับ จะสร้างปั๊มน้ำมันนะครับหรือว่าจะทำเป็นที่จอดรถ10ล้อนะครับเปิดเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับหรือว่าทำธุรกิจต่างๆนะครับของเราเหมาะมากเลยนะครับ ทางเข้านะครับเราก็มีแล้วนะครับหรือว่าเราอยากจะทำทางเข้าเพิ่มนะครับเนี่ยครับด้านนี้นะครับเราก็วางท่อนะครับถมดินเข้ามาได้นะครับได้เข้าด้านนี้นะครับเราไปออกวนออกตรงนู้นนะครับเนี่ย ไปวนออกตรงนู้นได้เลยนะครับ นี่นะครับของเรามาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือด้านหน้ากว้างของเรานะครับนะครับ ส่วนด้านโน้นนะครับจะเป็นถนนใหญ่นะครับครับด้านที่หันหน้าไปทางถนนใหญ่นะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตกจะเป็นทิศหน้าบ้านนะครับ แล้วก็จากนี้ผมย้อนกลับไปนี่นะครับ ครับแล้วก็ส่วนตรง ที่เหลือจากตรง70เมตรนะครับนะเดี๋ยวผมแจ้ง FC ให้ทราบหน่อยนะครับก็คือหน้ากว้างของเรา70นะครับแล้วพอถัดจากตรงนี้นะครับนะครับแล้วเราก็จะมองเห็นพื้นที่ เราเหลือไว้หน่อยนะครับเดี๋ยว FC จะ เผื่อว่าหลังมาดูนะครับนี่นะครับนะเนี่ยครับที่เราเว้นไว้เนี่ยคือเราเว้นไว้เพื่อที่เรา จะทำเป็นทาง เอาไว้นะครับสำหรับที่ดินที่อยู่ด้านในนะครับเนี่ยก็คือของเราเนี่ยคือได้หน้ากว้างอยู่ที่70นะครับส่วนตรง10ไร่นะครับ พอเราหัก จากตรงเนื้อที่10ไร่เราแล้วนะครับ เป็น ตัวเงินเท่าไหร่เนื้อที่เท่าไหร่นะครับตอนนั้นเราซื้อขายกันนะครับเจ้าของบอกว่าคือไม่เอาเปรียบกันนะครับก็คือพอเราหักจาก10ไร่ไปแล้วนะครับวัดออกจากไอ้ตรง70เมตรนะเนี่ยครับจาก10ไร่ด้วยนะครับนะเป็นเนื้อที่เท่าไหร่ที่เหลืออยู่นะครับอันนั้นเราก็ มาซื้อขายกันนะครับก็คือเจ้าของบอกหักแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับเอาตัวนั้นมาคำนวณซื้อขายกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่เอาเปรียบกันนะครับ นะครับส่วนนี้นะครับจะเว้นเอาไว้นะครับประมาณ6เมตรนะครับไปยันนู่นเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีที่อยู่ด้านในนะครับเพื่อที่ด้านในได้มีทางเข้าออกนะครับของเราก็คือ70เมตรหน้ากว้างนะครับ แล้วก็หักจาก10ไร่นะครับพอ วัดออกไป6เมตรนะครับยาวไปเกือบถึงช่วงด้านท้ายนะครับเท่าไหร่นะครับก็มาคำนวณซื้อขายกันนะครับ นะครับของเราเป็นพื้นที่ ถมแล้วเรียบร้อยนะครับสวยใช้ได้เลยนะครับหน้ากว้างนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูช่วง ท้ายๆนะครับ เนี่ยครับของเราเป็นพื้นที่ถมแล้วนะครับ ตรงไหนที่เป็น แอ่งนะครับเจ้าของนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะถมให้เต็มนะครับเพราะว่าเราขายที่ดิน ถมแล้วนะครับอันไหนที่เป็นแอ่งนะครับเจ้าของเขาก็จะเอาดินมาเติมให้นะครับก็คือจะปรับให้เป็นพื้น
ปัจจุบัน
เป็นก็คือเนี่ยที่ผมเดินอยู่เนี่ยครับก็คืออันไหนที่เป็นแอ่งเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเขาเอาดินมาเติมให้นะครับ ครับแปลงนี้นะครับปี54นะครับน้ำที่ว่าท่วมหนักๆนะครับ แปลงนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ เนี่ยครับเพราะผมเดินอยู่กับเจ้าของเนี่ยครับเจ้าของเดินอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับเนี่ยขนาด54นะครับยังน้ำไม่ท่วมนะครับเพราะของเราเนี่ยคือถมเอาไว้ค่อนข้างสูงนะครับสูงเท่าถนนเลยนะครับแต่ถ้าเราจะทำธุรกิจนะครับวันข้างหน้านะครับเราอาจจะถมเพิ่มหน่อยนะครับเนี่ยเพื่อจะให้ชัวร์นะครับเพราะเราไม่รู้อีก3ปี4ปีข้างหน้านะครับแต่54บอกเลยนะครับว่าน้ำไม่ท่วมนะครับเพราะเจ้าของเขา เป็นคน ถมเองนะครับแล้วก็ตอนหน้าน้ำนะครับเนี่ยหลายๆคนชาวบ้านนะครับก็มาใส่พื้นที่เรา จอดรถ เอาของมาเก็บนะครับ เนี่ยครับของเราที่เว้นเอาไว้นะครับนะเนี่ยครับของเราจะมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเดินมาตัวนี้หน่อยนะครับ นะครับถือว่าเนื้อที่กำลัง พอใช้เลยนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินติดถนนใหญ่นะครับจะทำธุรกิจนะครับ นี่นะครับเพราะว่าด้านในนะครับจะมีชาวบ้านนะครับที่เขา อาศัยที่ดินของเราเข้าออกอยู่นะครับที่เราจะเว้นเอาไว้ก็นี่นะครับก็คือเว้นให้ชาวบ้านเขาได้มีทางเข้าออกนะครับ เนี่ยครับของเราจะมีความต่างอยู่ระหว่างนี่นะครับ เป็นพื้นที่ ถมแล้วกับที่ต่ำๆนะครับเห็นไหมเนี่ยครับของเราจะเว้นเอาไว้เนี่ยคือประมาณ6เมตรนะครับเนี่ย6เมตรเนี่ยนะครับ เนี่ย6เมตรเพื่อที่จะ ให้ด้านในเนี่ยเข้าออกนะครับพอ6เมตรเสร็จปุ๊บนะครับของเราก็จะ มา กว้างช่วงด้านท้ายแล้วนะครับด้านท้ายนะครับของเราจะ มากว้างอยู่ประมาณ76เมตรแล้วนะครับก็คือ หลุดตรงที่ทำถนนแล้วนะครับนะตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับพอด้านนี้นะครับจะ มากว้างอยู่ที่ประมาณ76เมตรนะครับแล้วก็ส่วนที่เราเห็นนี่นะครับที่ไหนที่เป็น หลุมเป็นแอ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาดินมาเติมนะครับคือเติมให้เต็มนะครับเพื่อที่จะได้เป็นพื้นที่ ถมแล้วนะครับ นะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินถมแล้วนะครับครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ 0989158974 นะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่27ล้านนะครับที่ดิน10ไร่นะครับ ตรงส่วนที่เป็นถนนนะครับที่เว้นเอาไว้6เมตรนะครับจนมาถึงตรงเนี้ยเนี่ยตรงรถเนี่ยนะครับอันนี้คือหักออกไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเนื้อที่ที่เหลือจริงนะครับอันนี้ก็มาซื้อขายกันนะครับ ครับนี่นะครับของเรานะครับช่วงท้ายนะครับของเรามาประมาณนี้นะครับผมย้อนกลับนิดนึงนะครับนี่คือด้านหน้านะครับเนี่ยครับของเรามาตามแนวชายขอบนี่นะครับนั่นนะครับคันขอบนี่นะครับ เรามองไปนี่เราจะเห็นอันไหนเป็นหลุมเป็นแอ่งอยู่นะครับเดี๋ยวเจ้าของเขาเอาดินมาเติมให้เรานะครับเพื่อที่จะได้เป็นพื้นที่ เรียบเท่ากันนะครับเนี่ยครับของเรามาประมาณนี้ นี่ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นรางน้ำนะครับนะครับรางน้ำของชาวบ้านเขานะครับของเราถึงแค่สุด ตรงรางน้ำนี่นะครับ นี่นะครับผมหมุนตัวขึ้นไปนี่นะครับ ความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ200เมตรนะครับมานี่นะครับ จากด้านหน้านะครับมาถึงช่วงด้านท้ายนะครับแล้วก็จากนี้นะครับของเราก็เลาะไปตาม ร่องน้ำที่เราเห็นนี่นะครับไปนี่เลยนะครับครับด้านท้ายนะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ76เมตรนะครับของเรา ด้านท้ายนี่จะกว้างกว่าเพราะว่า ตรงที่เขาเว้นเป็นถนนนะครับก็คือก็ตรงที่รถกระบะจอดเมื่อกี้เนี่ยนะครับนั่นคือเขาเว้นเอาไว้นะครับด้านท้ายก็จะกว้างกว่านะครับครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินถมแล้วนะครับของเราเนื้อที่10ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบล หลักชัยอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเจ้าของขายอยู่ที่27ล้านนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ